ในสำหรับวันนี้นะครับ ก็คงจะเห็นกันแล้วนะครับ ข้างล่างเนี่ยแบบเขาขับรถกันวุ่นวายมากๆเลยนะครับ ซึ่งที่นี่ที่ผมมานะครับคือ Family Training นะครับเผื่อใครไม่รู้นะครับ แต่ทุกคนอาจจะงงนะครับ เพราะว่า Family Training เนี่ยเขาเป็นแบบซ้อมอาวุธ ซ้อมพวกแบบไม้มีดปืน หรือว่าซ้อมต่อยอะไรพวกนี้กันใช่ไหมล่ะครับ มันจะไม่มีรถให้ขับใช่ไหมล่ะ แต่ทำไมคนเหล่านี้ถึงมีรถขับกันได้ และทำไมผมถึงลอยอยู่บนฟ้า ถ้าคุณผู้ชมอยากรู้วันนี้ผมมีคำตอบให้คุณผู้ชมแน่นอนครับผม ก็ถ้าใครงงนะครับเมื่อเมื่อกี้ผมใช้อะไรไปทำไมคนถึงมีรถใช้กันและทำไมผมถึงบินได้นะครับ ก็ผมใช้ไปในทางส่วนของเมนู วี ไอ พี นะครับของ Fam Training นะครับ ซึ่งเจ้าตัว วี ไอ พี นี้ที่ผมซื้อมานะครับจะอยู่ในราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ซึ่งมันก็จะอยู่ได้ สาม วันนะครับ ซึ่งใครอยากรู้เนี่ยว่าวิธีการ อะไรอ่ะ มึงเอารถมาจากไหนนะ เอาหนักกว่ากูอีกไอ้เหี้ยเนี่ยไอ้ท่าน ก็ก็คือถ้าคุณผู้ชมเนี่ยอยากเติมเหมือนผมนะครับ ถ้าเข้า Fam Training มาแล้วเนี่ยก็ให้กด เอฟ สอง อะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็ทำการไปที่จุดเติมเงินนะครับ เติมอะไรให้เรียบร้อยใส่จำนวนเงินเขาก็จะ add point มาให้นะครับ ก็แล้วแต่คุณนะครับว่าคุณจะ add point เข้ามาแล้วอยากซื้ออะไรก็ได้ ไม่จำเป็นว่าต้องมี วี ไอ พี เหมือนผมนะครับ คุณจะซื้อเป็น Family Coin บัตรลงสูตรแก๊งบัตรเปลี่ยน skin หรือว่าบัตรเปลี่ยน skin ตัวละครแล้วก็บัตรเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนเบอร์อะไรพวกนี้ก็สามารถซื้อกันได้เลยนะครับ แต่ผมคิดว่าทั้งในทั้งหมดทั้งมวลนี้เนี่ยมันก็แล้วแต่ความอยากได้ของหลายๆคนด้วยนะครับว่าจะอยากได้อะไร แต่ไอ้พวกของล่างๆอะไรพวกนี้เนี่ยผมบอกเลยครับว่าหนักๆทั้งนั้นครับ point สามพัน ก็คือ สามพัน บาท โอ ซี นะครับก็ดูแต่ละไม้แต่ละอาวุธสิครับว่ามันแพงขนาดไหน นี่เป็นปากฉลามของ เจ เค ก็ ห้าพัน บาทแล้วนะครับเนี่ยบอกเลยว่าครับว่าโคตรแพง เดี๋ยววันนี้เนี่ยคลิปมันจะสั้นจนเกินไปนะครับ เดี๋ยวผมจะเอา วี ไอ พี นี้ไปป่วนคนใน Family Training กันนะครับ เดี๋ยวผมขอดูก่อนแล้วกันว่าคนในประเทศมีเท่าไหร่ ผู้เล่นมี สี่ร้อย ครับ เป็นในเวลาตีสองอ่ะ คุณคิดดูเอาแล้วกันนะครับว่า Family Training นี้คนเขาพร้อมเล่นกันขนาดไหน เดี๋ยวเรานะครับขอวาร์ปกันไปที่ที่แบบมีคนเยอะๆก่อนเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปป่วนคนกันดีกว่า เราไปในทางของ Deathmatch ที่เป็นไอ้นี่ดีกว่าครับ นี่ Marineford นะครับ แต่ใครที่เติม วี ไอ พี กับผมนะครับ ไม่แนะนำให้มาทำเลื้อนเลื้อนอะไรที่อะไร map ไม่โหลดไอ้สัสไม่แนะนำให้มาขับรถเลื้อนอะไรแบบนี้นะ มันเป็นการป่วนคนจนเกินไป แต่ทุกคันที่ผมเสกมาให้คนขับเดี๋ยวผมจะไปลบคืนให้ทุกคันเลยนะครับ แล้วเราเจอคนครับ เดี๋ยวเราทำการไปป่วนคนกันดีกว่าครับ ปึ๊บปึ๊บ เราทำการเสกรถและที่อะไรบังขวางหน้ากูไปหมดนะ เราเสกเป็นแลมโบเล็ก อะไรอะ อะไรเนี่ย กูทำอะไรผิด เหมือน deathmatch นะใช้ไม่ได้นะ เราไปที่อื่นกันดีกว่าครับ เจ็ดแม่หัวใจเกือบวายไอ้สัส สนามม้าครับ ได้มันไหมครับ ได้มันไหม พร้อมลั่นหรือเปล่า โอ้โห ที่นี่แม่งไม่พร้อมลั่นจัดทุกคนเฮีย คุยแต่เมื่อกี้กูตกใจจริงไอ้สัส ไปสนามบินล่าง เฮ้ย ได้มัน ดูเชื่อปะผมว่าได้มันเว้ย เดี๋ยวมีเด็กๆน้องๆหนูๆวิ่งมาแน่นอนครับ ปึ๊บ ระเบิดรถโชว์เลย ปิดเพลงกันเย็ดแม่ลิขสิทธิ์อีกละ เฮ้ย ไอ้หนุ่มไหนนี่ เอาเอามันอยากมาว่ะ ไอ้เฮียนี่อยากมา เดี๋ยวกูเบิกรถได้ขับ เดี๋ยวเบิกรถได้ขับหนุ่ม เบิกรถนะครับหนุ่มหนุ่มขึ้นมา นั่นแหละหนุ่มสวยหนุ่มไปหนุ่ม ไอ้หนุ่มน้อยนี่ครับมีนะครับ เอฟ ซี ตัวน้อยนะ เอฟ ซี ตัวน้อยนะครับมาอยากได้ วี ไอ พี จัดนะครับผม นี่ครับได้นะครับเรามอบความสุขให้กับประชาชนไปแล้วนะหนึ่งคนนะครับโดยที่กูเป็นประชาชนเหมือนกันนะฮะก็คือมอบรถไปให้เขานะครับ Lamborghini หนึ่งคันนะครับโอ้โหยังกับมิสเตอร์บีไอ้เหี้ย เราไปดูวิถีชีวิตของเขากันดีกว่าครับว่าเขาจะไปไหนนะ ปึ๊บปึ๊บไปปีเทพเจ้าไปครับผมเราบินตามดูเขาดีกว่าครับว่าเขาจะไปไหนนะ เราบินตามติดชีวิตคนครับเราบินตามติดชีวิตเขาดีกว่านะ เมื่อนี้นะครับวนออกไปทำเหี้ยอะไรก็ไม่รู้นะครับแล้วก็วนกลับเข้ามาใหม่เอากูงงกับมันจริงเหรอ เอาเข้าไปเอา ดูครับตัวเขาจะไปไหนนะครับเราดูไปเรื่อยๆดีกว่า เหมือนว่าชีวิตไอ้ห่านี่ไม่มีเหี้ยอะไรเลยนะครับขับวนไปวนมาอยู่แต่ในนี้ครับมึงออกเถอะกูขอร้องไอ้เหี้ย แต่กูไม่ตามแล้วล่ะมึงมีเหี้ยอะไรก็เรื่องของมึงอะกูไม่ตามมึงละไปตายซะไอ้เหี้ย ลงก่อนปึ๊บ อืมลงมาจะกับพระเอกหนังจีนไอ้เหี้ย เซิร์ฟ อืมแล้วเสกรถโชว์ไปอีกหนึ่งรอบครับปิดเพลงอีกไอ้เหี้ยคุย เพลงมิด เอาเอาขึ้นรถกูแล้วหนึ่งเอา เอาเอาขึ้นมาขึ้นมา เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปไกลนะครับเราไปเบิกรถให้เขาขี่เล่นดีกว่านะมอบความสุขให้กับประชาชนนะครับปากกูบอกว่าจะลบรถทุกคันไอ้เหี้ยแต่กูไม่ลบสักคันไอ้เหี้ยคุย ไป ขึ้นไป ไม่ใช่ไม่ใช่คันนู้นสิคันนู้นนู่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 น นี่นี่ขึ้นไปเออนั่นแหละครับมอบความสุขให้กับประชาชนครับผมแล้วเดี๋ยวเราจะไปตามติดชีวิตเขาดูต่อแล้วกันนะว่าเขาจะไปไหนต่อ เดี๋ยวจะลบรถคันนี้ของเราทิ้งนะครับปึ๊บ เอาเขาลงว่ะ เขายังไม่สนใจรถเรานะ ถ้าไม่สนใจก็เรื่องของมึงวะกูไปแล้วเด้อเจอกันเด้อหนุ่มเด้อ ก็หลังจากนี้นะครับก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับซึ่งผมอยากจะมาแค่แนะนำ วี ไอ พี นะครับผม Family Training ให้กับคุณผู้ชมดูแค่นั้นนะครับแต่ไอคอนเทนต์ที่มานั่งป่วนคนอะไรพวกนี้ก็ถือว่าเป็นคอนเทนต์เสริมไปให้ดูสนุกสนุกไปแล้วกันนะครับก็ไม่ค่อยมีแก่นสารสาระสักเท่าไหร่นะครับแต่ก็สำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้ก็มีประมาณนี้แหละนะครับเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าจะเป็นคลิปอะไรอย่าลืมรอติดตามชมกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย see you จุ๊บ